โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใจผมนี่อยากให้ถูกทุกวันเลยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ ไลน์ แอดของเรานะครับแอดไลน์มาได้ที่ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าแล้วตามด้วย วี ไอ พี เค แอล เอ็น ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า วี ไอ พี นะครับรับข้อมูลแบบ Exclusive หรือว่าถ้าจะเอาง่ายๆก็คลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับเอามาถึงคืนวันนี้ครับค่ำคืนวันเสาร์ครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาคลึงเน้นทีมเดียวเป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่เวมบลีย์เลยครับเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ เอฟ เอ ครับนัดชิงชนะเลิศครับเชลซีเจอกับอาร์เซนอลครับเชลซีเนี่ยรอบที่แล้วชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา สามต่อหนึ่ง นะครับสภาพทีมเนี่ยต้องเช็คในรายของกองเต้กับวิลเลียนนะครับซึ่งเป็นสองตัวหลักถ้าลงไม่ได้เนี่ยน่าจะส่งผลพอสมควรนะครับตรงกลางจอร์จินโญ่กับมาริโอโควาซิชนะครับแนวรุกอาจจะดันเมสันเมาส์ครับมาเล่นกับคริสเตียนพูลิซิชหน้าเป้าเป็นโอลิเวียชีรูนะครับฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยรอบที่แล้วหักปากกาเซียนเหมือนกันนะครับเอาชนะแมนซิตี้มา สองต่อศูนย์ จากเกมรับที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็เล่นสวนกลับเหมือนเดิมครับคาดว่าอาร์เตต้าน่าจะจัดทัพคล้ายๆเกมกับแมนซิตี้นะครับมีดาวิดลุยส์คุมแนวรับตรงกลางมีกรานิตชาก้าดานี่เซบายอสนะครับแนวรุกนิโคลัสเปเป้อเล็กซานเดร์ลากาเซตและเปียร์เบริกโอบาเมยองครับฤดูกาลนี้เจอกันมาสองนัดในเกมลีกครับปรากฏว่าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์จบ สองสอง นะครับแต่ว่าที่เอมิเรตเป็นเชลซีที่บุกชนะ สองหนึ่ง ครับนี่ถือว่าเป็นการย้อนรอยคู่ชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยครับนั่นเป็นการเจอกันหนล่าสุดในฟุตบอลถ้วยใบนี้ครับปรากฏว่าเป็นอาร์เซนอลที่ชนะไป สองต่อหนึ่ง นะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้เชลซีเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับถ้าดูจาก ฟอร์มโดยรวมในฤดูกาลนี้ครับอย่างไรก็ตามผมมองว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ถูกโฉลกกับถ้วยใบนี้มากๆนะครับยิ่งผลงานเกมที่ชนะแมนซิตี้ในรอบที่แล้วเนี่ยเข้าตามากๆนะครับเล่นเกมรับแล้วก็อาศัยเกมสวนกลับดังนั้นดูแล้วเนี่ยถ้าเชลซีถูกยกให้เหนือกว่าใน เก้าสิบ นาทีครับผมมองว่าน่าซื้อสองมุมเชียร์อาร์เซนอลนะครับซื้อสองมุมครับไม่แพ้ไปอย่างน้อยใน เก้าสิบ นาทีนะครับดีไม่ดีถึงชนะเลยดังนั้นให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ บ๊ายบาย
เคยโดนโกงมาเว็บนี้เราไม่โกง เอส ซี ซี เข้ามาเลยคุณต้องโดน มีล้านก็ใส่ล้านมีหลักฐานให้พร้อมโอน ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ตรง